จังหวัดตราด โดยผู้ว่าเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด โดยนายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด สาธารณสุขตราด โดยนายแพทย์ชุมพลสุวรรณ นายแพทย์สาธารณสุขตราด ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติ และอสม.ทุกท่านสู่งานเชิดชูเกียรติ และยกย่องอสม.ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังความมีสุขภาพดีของประชาชน และเชิดชูผู้เสียสละการทำงานด้านสุขอนามัย ด้วยจิตสาธารณะเพื่อการมีสุขภาพที่ดีของผู้คนในสังคม อาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสม.คือประชาชนในหมู่บ้าน และชุมชนที่ผ่านการคัดเลือกจากประชาชนในชุมชนหรือหมู่บ้าน และได้รับการอบรมความรู้ด้านสาธารณสุขจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับตำบล จนอสม.มีความรู้ มีความสามารถในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนและหมู่บ้านได้ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.เป็นรูปแบบหนึ่งของการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการดูแลสุขภาพของตนเองของครอบครัวและชุมชน โดยผ่านกระบวนการอบรม การให้ความรู้จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และการปฏิบัติงานด้วยความเสียสละต่อประชาชนในหมู่บ้าน
ในวันที่ 20 มีนานี้เป็นวันอสม.แห่งชาติ ขอฝากความระลึกถึงอสม.ของชาวจังหวัดตราดทุกท่านครับ ในการ เพื่อพี่น้องชาวตราดอสม.นี่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะ ดำเนินงานเพื่อสุขภาพของพี่น้องชาวตราดให้เข้มแข็งแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีและยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขในปัจจุบันนี้คือโรค เกี่ยวข้องกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะเบาหวานความดันโลหิตสูง พี่น้องอสม.ที่รักครับที่จะต้องดำเนินการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราดก็คือมีการคัดกรอง มีการนำเอากลุ่มที่มีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มภาวะโรค มาช่วยกันดูแลรวมทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการด้วย ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราดมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ต่อสู้กับ สภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ให้พวกเขาเหล่านั้นได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป
กระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมา อสม.จึงเพิ่มจำนวนมากขึ้นตามลำดับ จนครอบคลุมหมู่บ้านในชนบทและชุมชนเมืองกว่า 1 ล้านคนในปัจจุบัน อสม.มีบทบาทและหน้าที่สำคัญในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัย การสื่อข่าวสารสาธารณสุข การแนะนำเผยแพร่ความรู้ การวางแผนและการประสานงานกิจกรรมพัฒนาสาธารณสุข ตลอดจนให้บริการสาธารณสุขด้านต่างๆ อาทิการส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังและป้องกันโรค ช่วยเหลือ และรักษาพยาบาลขั้นต้น โดยใช้ยาเวชภัณฑ์ตามขอบเขตที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยการส่งต่อผู้ป่วยไปรับบริการ การฟื้นฟูสภาพ และการจัดกิจกรรมพัฒนาสุขภาพภาคประชาชนในหมู่บ้านในชุมชน โดยกำหนดจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขในหมู่บ้านในชุมชนนั้น โดยเฉลี่ยดังนี้พื้นที่ชนบท อสม.1 คนต่อ 8-15 หลังคาเรือน พื้นที่เขตเมือง เขตชุมชนหนาแน่น ไม่มีอสม.เขตชุมชนแออัด อสม.1 คนต่อ 20-30 หลังคาเรือน เขตชุมชนชานเมือง อสม.1 คนต่อ 8-15 หลังคาเรือน ดังนั้นในหมู่บ้านหรือในชุมชนชุมชนหนึ่ง อาจจะมีจำนวนอสม.ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับจำนวนหลังคาเรือนของหมู่บ้านของชุมชนนั้นๆ ซึ่งโดยทั่วไปจะมีอสม.ประมาณ 10-20 คนต่อหมู่บ้าน
และการที่พี่น้องอสม.ชาวจังหวัดตราดนี้ได้ปฏิบัติงานภารกิจทางด้านสุขภาพของเราแล้วก็ได้มี การดำเนินงานจนกระทั่งได้รับรางวัลในระดับ จังหวัดและระดับเขตนะถึง5 สาขาด้วยกัน ก็เป็นการการันตีได้ว่าอสม.ของเราเนี่ยมีคุณภาพ ในการที่จะดำเนินงานทางด้านสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนชาวตราดและเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับอสม.ทั่วประเทศครับ ที่จะดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ผมในนามของ กระทรวงสาธารณสุขในระดับจังหวัดก็ต้องขอขอบคุณท่าน อาสาสมัครสาธารณสุข ครับทุกท่านที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจจนได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี ครับขอ เชิดชูเกียรติให้กับท่านที่ ท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีของอสม.ของประเทศไทยครับ
ครับอสม.จังหวัดตราดเราเมื่อ ญาติเราที่ไปรับ โล่รับเข็มกันในวันนี้และพวกเราที่อยู่ข้างหลังก็ วันจัดงานวันที่ 22 เนี่ยขอให้พวกเราดู ว่าเขาทำอย่างไรถึงเขาได้ไปรับเข็มมาและปีต่อไปในอนาคตเราก็คงจะเตรียมพร้อม และก็ไปประกวดอย่างที่เขาได้มากันมาเพื่อเป็นเกียรติประวัติของอสม.เราไปในอนาคตครับ
โดยมีแนวคิดที่ว่าอสม.ต้องเป็นผู้นำด้านสุขภาพคิดใหม่ต้องรู้ปัญหาแล้วนำมาวางแผนและสร้างระบบการจัดการ5มิติส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรครักษาพยาบาลเบื้องต้นฟื้นฟูสุขภาพประชาชนและคุ้มครองผู้บริโภค การจัดการครอบครัวเมื่อเราเป็นแบบอย่างด้านสุขภาพที่ดีเราชักชวนสมาชิกในครอบครัวดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไม่ต้องรอการสนับสนุนจากผู้อื่นโดยการพูดคุยทำความเข้าใจครอบครัวจะทำอย่างไรที่จะพึ่งตนเองได้การจัดการชุมชนอาจไม่ต้องคิดกว้างเกินไปให้อสม.ทุกคนเริ่มที่ตนเองบ้านใกล้เคียงขยายสู่ชุมชนเดียวกัน จากนั้นเริ่มค้นหาคนที่คิดเหมือนกันแล้วสร้างกระบวนการให้คนเหล่านั้นมาร่วมทางกันโดยเจ้าหน้าที่ต้องมีบทบาทในการฟังชาวบ้านและที่สำคัญต้องสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้อสม.หรือแกนนำชุมชนวิเคราะห์ปัญหาของชุมชนเองได้ หากดำเนินการได้เช่นนั้นแล้วจะสร้างให้เกิดความยั่งยืนของชุมชนในการพัฒนาตนเองการจัดการคุ้มครองผู้บริโภคในชุมชนได้อย่างแท้จริง บทบาทในภาคภารกิจของอสม. 1. จัดทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ 2. ตำบลจัดการสุขภาพโดยอสม.ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 3. โรงเรียนอสม. 4. การเป็นแม่บุญธรรมของเด็กในชุมชน 5. การดูแลผู้สูงอายุในชุมชน 6. การรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคติดต่อเช่นไข้เลือดออกมาลาเรียไข้หวัดใหญ่ 2009 ไข้หวัดนก เอดส์ วัณโรค 7. การรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหลอดเลือดและหัวใจมะเร็ง 8. เป็นผู้เผยแพร่ข่าวสารด้านสุขภาพประจำหมู่บ้าน จำนวนสมาชิกอสม.ในพื้นที่จังหวัดตราดมีทั้งสิ้นจำนวน 4,247 ท่าน ซึ่งประกอบด้วยอำเภอเมือง 2,041 ท่าน อำเภอคลองใหญ่ 346 ท่าน อำเภอเขาสมิง 708 ท่าน อำเภอบ่อไร่ 551 ท่าน อำเภอแหลมงอบ 395 ท่าน อำเภอเกาะช้าง 167 ท่าน และอำเภอเกาะกูด 39 ท่านสำหรับรายชื่อผู้ประกวดอสม.ดีเด่นระดับเขตประกอบไปด้วย 5 ท่าน สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนได้แก่คุณเกษรบุญเหลือตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิง 2. การจัดบริการสุขภาพในสสมช.และการสร้างหลักประกันสุขภาพได้แก่คุณบังออนจันทเสนตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ สาขาที่ 3 การคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพได้แก่นางสาวธาราสร้างสมอำเภอคลองใหญ่ สาขาที่ 4 สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนได้แก่คุณมารีนีวิรันโทตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบ และสาขาที่ 5 สาขานมแม่สายใยรักแห่งครอบครัวได้แก่คุณจันยงใจชื่นตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงโดยมีผลงานดีเด่นคือการดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายนมแม่สายใยรักแห่งครอบครัว และรายชื่ออสม.ดีเด่นระดับจังหวัดสาขาเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อได้แก่คุณวิภานันทลักษณ์ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่ การส่งเสริมสุขภาพคุณสุภัตราชัยวงศ์ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่ สาขาสุขภาพจิตชุมชนคุณวิไลหวังเจริญตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิง ถึงแม้ว่าพลังอสม.อาจจะดูเล็กน้อยดังเม็ดกรวดเม็ดทรายเมื่อยามกระจายอยู่ตามหมู่บ้านและชุมชนต่างๆแต่เมื่อมีการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนเป็นชมรมพลังเหล่านี้จะมีความมั่นคงดังภูผาพร้อมที่จะต่อสู้และก้าวนำไปสู่การพัฒนาด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตของภาคประชาชน ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคุณความดีหากเปรียบเทียบกับภารกิจของอสม.ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อส่งเสริมสุขภาพของผู้คนในสังคมร่วมกับภาคส่วนต่างๆเพื่อการมีสุขภาพที่ดี จึงขอให้ความมีสุขภาพดีมีสวัสดิภาพในชีวิตเหล่านั้นจงกลับคืนสู่พี่น้องอสม.ที่เคารพรักณโอกาสนี้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ
พวกเราอสม.มุ่งมั่นลงต่องานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย